นี่ครับทุกคน โห
ใส่วาซาบิแบบ
ชิ้นนี้
จุกๆ
นี่เลยนะ
ซูชิหน้าต้นหอมเหรอ
ต้นหอมน่าจะใช่ดูทรงแล้ว
เหรอ ประมวลผลอยู่ มันไม่เรารู้แหละว่ามันไม่ใช่ปลาแต่มันอร่อย
โอ้โหอยู่
ใช่ประมวลผลอยู่เห็นปะ
Day สามนะครับกับโตเกียวนะฮะตอนนี้เราอยู่กันในย่านที่แบบ คุ้นๆเนาะอุเอโนะ <laughs> ตอนนี้กี่โมงนะคะตอนนี้บ่ายสองครึ่งทำไมเราเพิ่งมาเปิดคลิปกันตอนบ่ายสองครึ่ง
เพราะว่าเราเพิ่งตื่น
จริงๆคือไม่ได้กะจะมาถ่ายร้านนี้แหละแต่ว่าเพื่อนคุณพ่อคุณแม่อยากกินซูชิหน้าล้นคือแกไม่เคยมากินไงแต่ว่าพวกพี่พี่หมอมากินกันบ่อยมากก็เลยคิดว่าแบบอ่ะโอเคให้คุณพ่อคุณแม่มากินหน่อยแล้วก็อย่างหนึ่งคือร้านเนี่ยคนถ่ายเยอะแล้ว <laughs> ก็เลยคิดว่าแบบมันก็เป็นร้านร้านเก่าที่มันก็อร่อยแหละแต่ว่าคน review เยอะจนรู้สึกว่ามันคงไม่มีอะไรแปลกใหม่ก็เดี๋ยวกินเสร็จให้ดูบรรยากาศเล็กๆน้อยๆแล้วก็เดี๋ยวจะพาคุณพ่อคุณแม่ไปชินจูกุนะครับจะพาไปร้านไม่ลับหรอกแต่ว่าเป็นร้านประจำของพี่หมอนะครับเป็นร้านซื้อรองเท้านะครับมันจะมีรองเท้าของ Skechers ที่มันไม่มีขายในไทยเว้ยเออเดี๋ยวพาไปดูกันว่าในร้านเป็นยังไงบ้างโดนทุกปีโดนทุกรอบที่มา แล้วผมก็อยู่ในร้านซูชิหน้าล้นแล้วเรียบร้อย นี่ หยิบมาก่อนเลยแซลมอนมากินกี่ทีก็ประทับใจกับความใหญ่ของเขานะฮะ จริงแล้วคือสั่งกดไปเยอะมากมันก็จะออเดอร์ผ่านจอได้เหมือนกับร้านอื่นๆนะฮะ ว้ายแตก <laughs> ล้มคลืน อืม
ดูทำของไอรุ้มหมดละ
ถึงจะล้มแต่ก็อร่อยอยู่สุดท้ายคือทำมาอย่างดี แตกนะ
แตกหมด
อ่ะตอนนี้นะครับอาหารมาเต็มตัวแล้วฮะอันนี้แบบว้าวทูน่าล้วนๆตอนนี้คือเราไม่ได้แบบหยิบหน้าร้อนมาเลยเพราะว่ากินกันไม่หมดนะฮะแถมเอาแบบข้าวครึ่งคำ <laughs> หิวจัดดูสิทุกคน ลายปลานี่คือแบบ โอ้ นี่ครับทุกคน โห
ใส่วาซาบิแบบ
ชิ้นนี้
จุกๆ
อื้อหื
ใส่วาซาบิแบบจุกๆไปเลย
อ อืม
วาซาบิเราเยอะ
เป็นร้านที่มากี่รอบ
จุ่มวาซาบิอีก อุ้ยข้าวแตกข้าวแตก
ก็อร่อย มากๆครับมีอีกเมนูหนึ่งที่แบบเขียนสั่งมาฮะนี่เขียวปิด นี่เลยนะ
ซูชิหน้าต้นหอมเหรอ
ต้นหอมน่าจะใช่แต่น่าจะเค็มนะเพราะว่าโรยเกลือ
ประมาณนั้นน่ะ อืม
มาด้วยนะ
ไม่น่าจะต้องจิ้มวาซาบิแล้วล่ะ
เออคงกินปลาเยอะละนะลองดูซิว่า
อยากรู้ว่ามันรสชาติยังไงก็เลยสั่งมา
ปาด ดูจากสีหน้าแล้ว เป็นไง คงไม่ต้องถึงปากพี่หมอลองอ่ะดูทรงแล้ว
เนาะ ประมวลผลอยู่
<laughs> น่าจะแบบแรมต่ำมากอ่ะไม่ก็แบบเป็น ซี พี ยู เจนเก่าๆฮะอร่อยเหรอ
อร่อย จริงๆมันแรกๆเข้าปากไปรสชาติมันแปลกๆก่อน แต่ว่ามัน มันไม่เรารู้แหละว่ามันไม่ใช่ปลาแต่มันอร่อย
โอ้โหอยู่
ใช่ประมวลผลอยู่เห็นปะเข้าเข้าปากไปปุ๊บมันต้องทำการประมวลผลก่อน
ก็การสมมติว่าเราควรรสชาติไปทางไหน
อืม
งั้นอร่อยไม่อร่อยวะแต่ว่า
อร่อยแต่ถ้าเลือกได้ก็ไม่กิน
มันเอา นั่นมาอร่อยแบบแปลกๆเลย
เออมันอร่อย
กลับมากินหอยอ่ะ
<chuckles> อร่อยแต่ขอครั้งเดียวพอ
โอเคครับตอนแรกเมื่อกี้แพนเดินที่บอกจะไปชินจูกุกันใช่ไหมฮะแผนลมครับผม <laughs> เพราะคุณแม่ไปติดอยู่ที่ร้านยูนิโคหกชั้นที่ยูเอโนะนะฮะเราก็เลยแต่แดนมาเดินซื้อของก๊อปอีกแล้วสรุปนี่คือเป็น อี พี พากินหรือเปล่าแต่ว่าเราจะจบแบบอย่างนี้ไม่ได้นะฮะเพราะว่าเดินมาก็จะไปร้านก๊อปร้านที่สองครับก็เลยนี่ ในกลางอูเอโนะครับผมในกลางตลาดเนี่ยมันก็จะมีวัดอยู่ข้างบนด้วยนะฮะเนื่องจากแฟนเราปวดขาแล้วเดี๋ยวพาเดินขึ้นไปดูข้างบนให้นะครับแล้วก็
นี่ตัวข้างนอกไง
โอ้ นี่เป็นร้านสุดท้ายเราจะไปนะฮะร้านกอล์ฟนะฮะแต่ว่าเดินมาเจอเสื้อซะก่อนอู้แต่ว่าหนามาก
แต่ว่าลองจับผ้าดิ
<laughs> อุ้ยผ้าดีมากเลย
ใช่ไหม
ใช่
โคตรเท่อะ
คืออูเอโนะก็เป็นย่านแบบซื้อของหมดละเนี่ยเห็นป่ะร้านรองเท้าเยอะแยะมากมายครับตอนนี้ครับใครจะซื้อของกลับบ้านเนี่ยยังไงก็ต้องมาอูเอโนะ ให้ได้นะฮะ แล้วเดินมาถึงแล้วนะฮะนี่อยู่ข้างบนร้านโคตรเอกลักษณ์ชัดนี่ลูกกอล์ฟแม่งแปะติดตรงผนังเลยฮะแท็กฟรีด้วย ไปเราไปดูข้างในเดี๋ยวว่าจะมีอะไรบ้างสำหรับชาวของฝากนักกอล์ฟของเรานะฮะตอนแรกมานึกว่าแบบห้างจะปิด <laughs> เพราะชั้นล่างนี่คือแบบโล่งมากเนี่ยข้างล่างคือแบบโล่งจัดเลยนี่ถึงแล้วทุกคน Festival Golf อาณาจักรแห่งกอล์ฟในที่สุดเราก็มาถึงแล้วหาเสื้อผ้าอยากได้เสื้อผ้าที่ไทยไม่มี ไม่ขายยัง
มากๆ
<laughs> คือจะบอกว่า ช้อปปิ้งเมื่อกี้ก็คือเสียหาย โดนเสื้อไปสองตัว เมื่อกี้จบชั้นสี่มาเว้ยนึกว่าที่เนี่ยมีขายแค่ชุดพระเจ้า มีอีกชั้นหนึ่งอุปกรณ์ขายไม้กระเป๋านี่มันคลิปคนรักกอล์ฟสุดๆนี่ครับมาเป็นอาณาจักรเลยโอ้โหร้องโอ้โห
กระเป๋าโคตรสวย ว้าวฟ้า
ครับผมก็ได้เวลากลับเป็นที่เรียบร้อยปวดแข้งปวดขานี่ลงลิฟต์ ใครจะซื้อของก๊อปอะถ้าเกิดมีเวลามาที่ญี่ปุ่นนะฮะจะบอกว่าของทุกอย่างคือถูกกว่าไทยแทบจะแบบ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นคือแม่งโคตรคุ้มเสียค่าโหลดกลับเนี่ยประมาณแค่ หนึ่งพันสองร้อย กว่าบาทอ่ะได้ยี่สิบกิโลโอเคเดี๋ยวเดินทางกลับที่พักกันดีกว่านะฮะก็น่าจะจบทริปญี่ปุ่นกันเพียงเท่านี้เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยก็จะเดินทางกลับแล้วพรุ่งนี้ก็ตื่นเช้ามาก็กลับเลยไม่น่าจะได้ช้อปปิ้งอะไรอีกแล้วนะฮะงั้นก็ขอจบซีรีส์ของโตเกียวปี สองพันยี่สิบสี่ ปลายปีนะฮะอากาศกำลังดีตั๋วไปกลับโคตรถูกแค่ หนึ่งหมื่นสามพัน เท่านั้นไม่นับค่าช้อปปิ้งนะล้มละลายกันเลยทีเดียวเนี่ยอย่าพูดไหมคะ
ไปค่ะ
นั่นแหละค่ะมาญี่ปุ่นปวดขาแน่นอนนะครับงั้นไว้เจอกันใน vlog หน้าไม่รู้จะไปไหนขอให้มีเวลาแล้วกันแต่ว่าช่วงนี้กำลังบ้ากอล์ฟอาจจะได้เจอซีรีส์กอล์ฟเป็นซีรีส์ถัดไปก็ได้นะฮะโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าได้ของกันเพียบเลยเย้สวัสดีครับ